สวัสดีครับพบกับช่อง ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับมีของสะสมนะครับจากหนังเรื่อง The Batman นะครับที่จะเข้าฉายต้นเดือนมีนานี้นะครับก็จะเป็นแก้วน้ำนะครับของ The Batman นะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับเป็นของ เอส เอฟ นะครับอีกอันนึงเป็นของ Major นะครับเป็นถังป๊อปคอร์นนะครับปกติผมจะได้รีวิวงานพวกนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเห็นมีคนคอมเมนต์นะครับอยากอยากดูว่าวัสดุมันดีไหมน่าสะสมไหมนะครับเดี๋ยวดู สอง ตัวนี้กันนะครับชิ้นแรกนะครับเป็นแก้วของ เอส เอฟ นะครับเป็นแก้วใส่น้ำนะครับตอนซื้อก็จะมีเป็นแก้วน้ำนะครับแล้วก็จะมีเป็นป๊อปคอร์นมาให้นะครับก็กินไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาล้างนะครับเก็บสะสมนะฮะคือตัวแก้วเนี่ยเป็นพลาสติกสามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็มองอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นตรงลูกตามันจะเป็นสีดำใช่ไหมถ้าเกิดเราเปลี่ยนฝั่งมันก็จะเป็นตาแดงไม่รู้ว่ามันเป็นลูกเล่นของเขาหรือว่าผมหมุนเอาเองก็ไม่รู้นะครับตัวแก้วก็จะมีเป็นโลโก้ของแบทแมนนะครับ The Batman อยู่ฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัว character ของแบทแมนนะครับแล้วก็สามารถถอดได้นะครับนี่ถอดได้วางแยกไว้นะครับแล้วจริงๆเนี่ยผมอยากได้แค่หัวนี้นะครับหัวเนี่ยจะไปใส่หัวแมวนะครับใส่ตรงหัวแมวคือผมเคยซื้อเอาหมวกของทอและนาล็อกมาแล้วมันใส่หัวแมวได้มันน่ารักดีผมก็กะเอาอันนี้มาใส่นะครับแต่ว่าด้านในของตัวตัวหมวกข้างในเนี่ยนะครับมันเป็นขอบแก้วนะครับแล้วมันค่อนข้างที่จะคมด้วย ถ้าเกิดจะไปใส่เล่นกับแมวคือต้องปาดนะครับแล้วพอปาดมันก็จะเสียของนะครับคิดดูให้ดีว่าจะไปใส่หัวแมวหรือจะเอาเก็บสะสมให้เป็นแก้วนี้แล้วแต่นะคือทาสแมวเขาคงอยากให้ใส่หัวแมวมากกว่านะครับแล้วก็จะมีรูน็อตอยู่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสามารถถอดได้นะถอดชิ้นตรงนี้ออกไปทำสีหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมันสามารถถอดได้หรือจะไปโมฟงโมไฟก็ถอดน็อตสองชิ้นนี้ได้นะครับตัวงานเป็นพลาสติก เอ บี เอส ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับไม่ใช่พลาสติกแบบเปราะๆนะแข็งแรงเลยนะครับไม่แตกหักง่ายแน่นอนแล้วก็ detail ดีด้วยนะครับมันมันเป็น detail ของตัวหน้ากากของแบทแมนเนี่ยหน้ากากของแบทแมนเขาทำมามันลักษณะมันเหมือนผิวหนังนะครับหนังแบบหมายถึงหนังนะนะครับหนังเนี่ยแล้วก็มันจะมีริ้วรอยนะครับมีรอยตะเข็บการเย็บของตัวหมวกด้วยมันก็ดูสมจริงดีนะตัวชิ้นเนี้ยมันทำสีพลาสติกออกมามันคล้ายๆกึ่งเงากึ่งด้านไอ้กึ่งมันกึ่งด้านนะครับจะมันๆหน่อยจะด้านๆหน่อยผสมกันนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวงานนะครับแก้วของ เอส เอฟ นะครับสวยดีนะครับราคาผมจำไม่ได้สามร้อยเก้าบาทมั้งพร้อมพร้อมป๊อปคอร์นนะอันนี้ไม่ชัวร์นะนะครับเดี๋ยวตอนถ่ายคลิปเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกทีนึงหาข้อมูลให้ดูอีกทีนึงแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับเป็นแก้วของ เอส เอฟ นะครับแถมหัวของตัว The Batman อันนี้นะครับอ่ะนะครับแถมนิดนึงนะครับสำหรับแก้วของตัว เอส เอฟ นะครับผมลองแกะดูแล้วนะครับใครที่จะไปเล่นกับน้องแมวนะครับถอดน็อตสี่ตัวออกด้านหลังนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับถอดออกปุ๊บนะครับมันจะเปิดได้แบบนี้นะครับก็ดึงตรงนี้ออกมาตรงนี้ที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวล็อกขอบแก้วนะครับก็เอาออกมาแบบนี้นะครับเราก็สามารถได้หน้ากากแบทแมนนะครับไปเล่นกับน้องแมวได้นะครับน่าจะใส่ หัวน้องแมวได้นะ ถ้าน้องแมวยอมนะครับ ก็ใส่เล่นเป็นพ็อปเล่นกับเขาได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับเป็นถังป๊อปคอร์นนะครับ ซึ่งที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมก็แบบโอ้โหเฮ้ยมันใหญ่ คือเจอไอตัวแก้วของ เอส เอฟ ก่อนนะครับ แล้วมาเจอไอตัวถังป๊อปคอร์นที่หลังนะครับ ก็เห็นแล้วแบบโอ้โหรู้งี้ซื้อแต่หัวดีกว่านะครับ ซื้อหัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันดูคุ้มดูมันใหญ่ดี detail สวยด้วยนะครับ แต่ว่าพอมาซื้อมาทั้งคู่แล้วเนี่ยคิดว่าอ้าวมันเป็นคนละอย่างกัน อันนี้มันเป็นถังป๊อปคอร์นนะครับของตัว เอส เอฟ เนี่ยมันเป็นแก้วน้ำนะครับ ก็สะสมกันคนละอย่างนะฮะตัวงานเนี่ยเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับที่ detail ทำออกมาคืองงมากว่าเฮ้ยมันคล้ายคล้ายหนังเลยมันมี detail texture บนพื้นผิวเนี่ยนะครับมันลักษณะคล้ายผิวของตัวหนังจริงๆอ่ะหมายถึงหนังหนังของหน้ากากแบทแมนอ่ะนะครับมันทำได้สวยแล้วมันก็มีเป็นรอยตะเข็บการเย็บของตัวหน้ากากด้วย ซึ่งมันสวยดีนะครับแต่ว่าเท่าที่มองเงี้ยมันต้องมีคนคิดว่าเอาไปใส่ได้ไหมนะครับใส่ไม่ได้นะครับใต้นี้มันเป็นพื้นที่ที่แบบมันปิดนะฮะมันไม่สามารถเอาอะไรใส่เข้าไปได้นะครับแล้วก็เป็นพลาสติกด้วยถ้าใส่เข้าไปได้มันก็เจ็บนะครับมันจะไม่แบบไม่สบายอ่ะใส่แล้วไม่สบายนะครับแล้วก็ตรงหน้ากากเนี่ยข้างในนะครับจะเห็นเป็นช่องว่างอยู่แบบนี้นะครับคือมันใส่ตัวป๊อปคอร์นมาใช่ไหมนะครับก็ใส่มาเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยนะครับปริมาณไม่ใช่น้อยเลยนะครับก็ไอ้ตรงลูกเล่นตรงข้างในเนี้ยนะครับไอ้ตรงลูกตาเนี่ยมันสามารถถ้าเกิดใครจะไปโมก็สามารถโมไฟนะครับใส่ตรงนี้ได้นะครับตามทำเป็นแบบฐานตั้งดีๆเลยแล้วก็ติดไฟนะครับเปิดไฟติดตั้งโชว์อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่มันมีช่องว่างอยู่ตรงลูกตาตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของงานเนี่ยผมว่างานโคตรโคตรคุ้มเลยนะรู้สึกว่า ไอ้สามร้อยกว่าบาทเนี่ยที่มันได้ป๊อปคอร์นได้น้ำรู้สึกน้ำสองแก้วผมว่าของอันเนี้ยคุ้มของตัวเนี้ยชิ้นเนี้ยคุ้มเลยนะครับเพราะว่ามันได้ของที่มันชิ้นใหญ่ไงของ เอส เอฟ ผมว่ามันก็ดูมันก็ดูเป็นของสะสมอะแต่ว่าถ้าเกิดดูปริมาณที่มันได้กับความคุ้มอะผมชอบอันนี้มากกว่านะครับอันนี้มันดูมีมันมีอะไรที่มันใหญ่โตกว่าแล้วมันก็ดูมีประโยชน์กว่าอย่างแก้วน้ำก็คือใส่น้ำผมก็ไม่ได้กินน้ำตลอดเวลาแต่แต่ว่าอันเนี้ยนะครับมันใส่ของได้นะครับหลังจากที่ กินของแล้วนะครับก็ใส่เงินก็ได้เอาเป็นกระปุกเลยก็ได้อะไรเงี้ยใส่ของใส่ของได้นะครับก็เป็นของที่เออค่อนข้างที่จะคุ้มราคานะสำหรับตัวถังป๊อปคอร์นนะครับของตัวทางเมเจอร์นะครับอันนี้ไม่ไม่ได้แบบได้อะไรมาอวยนะนะครับคือรีวิวจากที่รู้สึกว่าเออซื้อมาแล้วมันก็น่าจะน่าจะมีความคุ้มกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ตามที่รีวิวไปนะครับใครชอบแบบไหนนะครับก็ลองไปเลือกซื้อกันดูนะครับสำหรับทางนี้นะครับเป็น figure เจ็ดนิ้วนะครับของ McFarlane นะครับสำหรับตัว figure เนี่ยที่เป็นของ The Batman เนี่ยผม pre-order ไปแล้วนะแต่ว่าของได้ช้ามากนะครับช่วงหลังๆของได้ช้ามากนะครับใครสนใจจะจะดูรีวิวก็ดูที่ช่องได้แต่ว่าของฝรั่งเขาลงไปแล้วก็ไปดูของฝรั่งก่อนก็ได้นะครับ <laughs> นะครับก็รีวิวให้ดูกันประมาณนี้นะใครชอบใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับถือว่าเป็นคลิปฆ่าเวลาก่อนดูกันดั้มนะครับเพราะว่ากันดั้มยังทำสีไม่เสร็จเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ